นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อิมัสสมิงอาวาเส อิมังเตมาสังวัสสังอุเปมิ ติ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อมแด่พระธรรมทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ขอนอบน้อมแด่พระอริยสงฆ์ สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ญาติโยม สัมมาปฏิบัติทุกท่าน โอกาสต่อจากนี้ไปก็เป็นเวลาการฟังธรรมในภาคเช้านะ วันนี้ก็ เป็น วันที่หกกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตรงกับวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด ซึ่งถือว่าเป็นวัน อธิษฐานเข้าพรรษานะ อธิษฐานเข้าพรรษาของ พระสงฆ์ นะการเข้าอยู่จำพรรษานี่ก็เป็น เรื่องของพระวินัย นะ เรื่องพระวินัยที่เป็นพุทธานุญาตในช่วงฤดูฝนเนี่ย พระสงฆ์ต้องอยู่จำพรรษา ทีนี้ก็ จะพูดถึง ต้นสายปลายเหตุคือ ทำไมต้องให้มีการเข้าอยู่ จำพรรษา แรกเริ่มเดิมทีตอนปฐมโพธิกาลนะนะ ตอนพระพุทธเจ้าตรัสรู้ใหม่ๆยังไม่มีการเข้าอยู่จำพรรษา นะ คราวนี้พอพระพุทธศาสนาเจริญขึ้นหลังจากพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว ก็มี สาวกมากมายออกบวช นะ สำเร็จอรหันต์เป็นพระอริยบุคคลบ้างเป็นปุถุชนบ้างนะสำหรับพระอริยบุคคลไม่ค่อยมีปัญหาเพราะท่านจะรู้วินัยรู้อะไรควรไม่ควรดี แต่ปุถุชนนั้นก็จะ สร้างปัญหาเป็นเหตุให้พระพุทธเจ้าต้องบัญญัติพระวินัยตามมา อยู่บ่อยๆนะ ก็มีเรื่องเราว่า พระสงฆ์ก็เดินทางไปทั่วนะพระสงฆ์ปกติก็ไม่ก็อยู่ติดที่แล้ว นะไป ไปได้หลายอย่าง ไปเผยแพร่ธรรมเดินธุดงค์ ไปปฏิบัติศาสนกิจอะไรต่างๆแต่ถึงฤดูฝนก็ยังไม่หยุดเดินทาง ก็นี้ชาวบ้านสมัยนั้นเขาก็ ทำไร่ทำนาทำสวนแบบนี้แหละโดยเฉพาะนานะเราจะเห็นว่าตระกูลพุทธเจ้าก็ทำนาหมด นะชื่อชื่อ พุทธบิดาบิดาพุทธเจ้าพระเจ้าสุทโธทนะแล้วก็อาอะไร อมิโตทนะโกโตทนะเนี่ยแปลว่าข้าวสุก แปลว่าข้าวคือทำนา ทำนาส่วนใหญ่ ชาวบ้าน นะในประชาชนใน ละแวกนั้นหรือแถวนั้นเขาก็ทำนากัน นะหน้าฤดูฝนพระสงฆ์ก็เดินทางไม่หยุดหย่อนไปเหยียบข้าวกล้า นะธัญญาหารข้าวพืชก็ให้เกิดความเสียหาย ชาวบ้านเขาก็ ตำหนิติเตียน นะว่าถึงฤดูฝนเนี่ย นกก็ยังทำรังอยู่นะไม่ได้ บินไปหาเหยื่อที่ไหน นะ พ่อค้า พาณิชย์แรงต่างก็หยุดเดินทางในช่วงฤดูฝน ทำไมเนาะ พระสมณะสักยบุตร นะยังไม่ยอมหยุดเดินทางสร้างความเดือดร้อนให้แก่ชาวบ้าน นะเดินก็ไม่เดินเปล่าก็ไปเหยียบนะพืชพันธุ์ธัญญาหารข้าวกล้าให้เสียหาย อันนี้แหละ ก็เลย เป็นต้นเหตุที่พระพุทธเจ้าก็ต้องเรียกประชุมสงฆ์นะ ประชุมสงฆ์แล้วก็ ให้พระสงฆ์เข้าอยู่จำพรรษา ในช่วงฤดูฝน นะ ในช่วงฤดูฝนเนี่ยพระสงฆ์เข้าอยู่จำพรรษา เป็นเวลาสี่เดือน นะ ทีนี้การเข้าอยู่จำพรรษาเนี่ย ก็มีมีแบบสองแบบนะสองอย่างคือ พรรษาต้นกับพรรษาหลัง พรรษาต้นก็เรียกว่า ปุริมิกา พรรษา หรือปุริมิกาวสูปนายิกานะ พรรษาหลังเรียกปัจฉิมามิกาวสูปนายิกา พรรษาต้นหมายถึงว่า เข้าตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำเดือนแปด นะออกพรรษา ขึ้นสิบห้าค่ำกลางเดือนสิบเอ็ด พรรษาหลังนี่มาเข้าแรมเดือนแรมหนึ่งค่ำเดือนเก้า ออกวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง นะเนี่ย หมายถึงว่าที่มาพรรษาหลังหมายถึงว่าพระบางทีมามาไม่ทันอธิษฐานเข้าพรรษาที่ตน จะต้องไปอยู่จำพรรษานะแต่ส่วนใหญ่แล้วก็เข้าพรรษาต้นหมดเช่นวันนี้ปีนี้ ก็เข้าพรรษาวันนี้คือวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด นะ มีการเข้าอยู่จำพรรษาเนี่ย ท่านก็มีมีพระวินัยเหมือนกันนะ ในการที่จำพรรษาที่ห้าม เช่นห้ามจำพรรษา ในกระท่อมผี นะในตุ่มในคาคบไม้ ในสถานที่ คือไม่สามารถป้องกันฝนป้องกัน ภัยต่างๆได้ ความร้อนอะไรคือต้องเป็นที่อยู่ที่ ที่ดีดู เรียบร้อยแล้วก็ป้องกัน สัตว์ต่างๆอะไรได้ นะเนี่ยที่ห้าอย่างเนี่ยท่านห้ามจำพรรษา การเข้าอยู่จำพรรษาเนี่ยเป็นช่วง ที่ พระท่านก็อยู่เป็นเป็นหลักเป็นแหล่ง เป็นปฏิบัติศาสนกิจ ถ้าเป็นสำนักเรียนก็จะเรียนกันจริงๆจังนะ ตั้งใจเรียนศึกษาสำนักปฏิบัติก็ มีการปฏิบัติธรรมกัน อุกฤษหน่อยหรือตั้งใจ ให้มากกว่าเดิมนั่นเอง นะในการเข้าอยู่จำพรรษา ทีนี้ ในระหว่างพรรษาเนี่ย บางบางครั้งเราก็ อาจจะเจอพระนะเจอพระเดินทาง อยู่ในรถในเรือ ไปเหนือล่องใต้อะไรทำนองนี้เราก็ไม่เข้าใจอาจจะตำหนิท่านว่าพระช่วงในพรรษาเดินทางไปไหน มีพุทธานุญาต เดินเดินทางได้ในในระหว่างเข้าพรรษาก็เรียกสัตหะ สัตหกรณียังหมายถึงว่าเดินทางได้ไม่เกินเจ็ดวันแล้วต้องกลับมา สถานที่เดิมที่อยู่จำพรรษา เหตุอะไรที่ต้องมีการสัตหะ เช่นมีเหตุ ไป ดูแลบิดามารดาที่เจ็บป่วยอยู่ อาพาธหนักนะหรือสหธรรมิกด้วยกัน พระด้วยกันนะ ไปดูแลเนี่ยทำนองนี้ หรือ ไป เพื่อ ไปฉลองศรัทธา พุทธศาสนิกชน มีศรัทธานะ ศรัทธาก็นิมนต์พระไปไปฉันไปสวดมนต์ไป ทำศาสนกิจอะไรต่างๆเนี่ยก็ไปได้ นะ แล้วก็ไปด้วยเหตุที่ ไปห้าม ห้ามเพื่อนสหธรรมิกกสันจะสึกพระจะสึก ก็สัตหะไปได้ไม่ผิดพระวินัย นะ แล้วก็ ไปซ่อมแซมนะซ่อมแซมเสนาสนะ ต่างๆที่อาจจะเป็นสำนักเพื่อนสหธรรมิกด้วยกันหรือสาขาตนเองหรือที่เคยอยู่อะไรทำนองนี้ ไปซ่อมแซมได้ นะสี่ประการหรือเข้าหลักที่ว่าอนุโลมตามคล้ายๆสิ่งสี่ประการเนี่ยสี่ข้อเนี่ยก็ไปได้ ในช่วงระหว่างพรรษาจะไปได้ไม่เกินเจ็ดวัน เรียกว่าสัตหะ นะ อันนี้ก็เป็นพระวินัย พุทธานุญาต นะ ที่เราควรจะรู้ไว้นะในฐานะที่เป็นพุทธบริษัท เดี๋ยวนี้มีมีมาก คนที่ไม่รู้แล้วก็ติเตียนนะ ติเตียนแล้วก็เป็นเรื่องเสียหายทั้งสองฝ่าย คือไม่รู้จริงไม่ศึกษาพระวินัยไม่ศึกษาเหมือนทางโลกเนี่ยทางโลกทางธรรมไกลๆนะ แต่ทางโลกก็ มีความรู้ทางโลกก็เพื่อเอาไว้ประกอบกิจการงานต่างนะทำมาหาเลี้ยงชีพเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ในชาตินี้เท่านั้น ความรู้ทางธรรมนี่ก็มีไว้เพื่อ ดับทุกข์ตัวเองนะ เพื่อไม่ให้ตัวเองตกไปที่ต่ำ นะ ไม่ให้ตัวเองตกไปที่ต่ำความรู้ทางธรรม ไม่ไปอบายคนที่รู้ธรรมะแล้วก็ไม่ทำความผิด ไม่กล้าทำบาปทางกายวาจาใจ นะความรู้ทางธรรมนี่สำคัญ ดังนั้นผู้รู้ท่านบอกว่า ต้องให้มีตาดีทั้งสองตา คือตาทางโลกกับทางธรรม นะคนที่เป็นนักปราชญ์บัณฑิตเนี่ยศึกษาทางโลกมีความรู้มีวิชาอะไรต่างๆประกอบกิจอะไรต่างๆทำมาหาเลี้ยงชีพ ต่างๆนะก็เจริญก้าวหน้าทำให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในความเป็นอยู่ ในการหาทรัพย์ นะ เรามีความรู้ทางธรรมก็รู้ว่าบาปมีจริงบุญมีจริงนรกสวรรค์มีจริง มรรคผลนิพพานมีจริงนี่มีความเชื่อพุทธเจ้ามั่นคง ก็ไม่กล้าทำบาปแล้วก็ขวนขวายในบุญกุศลคุณงามความดีนะ อ่า อันนี้บางคนไม่ไม่ขวนขวายนะ ไม่ขวนขวายในทางบุญกุศล แล้วก็ไม่ก็เชื่อแหละนะไม่เชื่อโลกหน้าไม่เชื่อบุญบาป บางทีก็ตำหนินะตำหนิคนที่สร้างคุณงามความดีคนเข้าวัดคนช่วยเหลือศาสนกิจอะไรต่างๆไม่รู้ก็เป็นบาปเป็นวิบากกรรม ก็กดตัวเราเองให้ลำบากไป นะ เรื่องนี้ก็เป็น เป็นเรื่องที่แล้วแต่บุญกรรมของคนที่ได้ศึกษา ศึกษาแล้วก็นำมาปฏิบัติให้เกิดผลกับตัวเองหรือมีผลกับตัวเอง นะคนเนี่ยสร้างเหตุมาไม่เหมือนกัน เราจะเห็นว่าคนที่เกิดมาไม่เหมือนกัน เกิดมารวยเกิดมาจนเกิดมาลำบากเกิดมาสวยเกิดมาขี้เหร่ สติปัญญาต่างกันใช่ไหมกรรมจัดสรรไม่เหมือนกัน เขาสร้างเหตุมาไม่เหมือนกัน ดังได้ตรัสว่ากรรมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อ พระธรรมคำสอนพุทธเจ้าเนี่ย จะเป็นประโยชน์ได้ก็ต่อเมื่อคนได้ศึกษาและนำมามามาปฏิบัติ ให้ได้ผลจริง นะพระธรรมเป็นแสงสว่างในโลก นะก็เรียกว่าสว่างมาสว่างไปนะโชติโชติปิยโน บางคนสร้างเหตุมาดีแล้วนะ สร้างเหตุมาดีแล้วในอดีตแล้วก็มาสร้างเหตุดีๆสร้างบุญกุศลคุณงามความดีต่อไป จากมาภพภูมิที่ดีแล้วก็ไปดี แต่บางคนสร้างเหตุมาดีแล้วก็ประมาทในชีวิต นะประมาทใช่ไหมชีวิตเกิดมาก็ไม่ทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาไม่ทำความดี เขาเรียกมาดีแต่ไปร้ายหรือมา มาสว่างแต่ไปมืด ก็เรียกโชติตมะปรยโน บางคน มาไม่ดี อาจจะอดีตชาติมาจากภพภูมิไม่ดี นะแต่ พอเกิดมาแล้วได้เล่าเรียนศึกษาหรือได้อยู่กับผู้รู้ ก็ไม่ประมาทนะ ไม่ประมาทในการทำความดี ทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาทำความดีทุกอย่างที่เป็นประโยชน์แก่สังคมนะ หรือทำบุญกุศลสร้างเหตุปัจจัยไว้ดี ตายก็ไปดีไปเกิดในภพภูมิที่ดี ถ้าทำงานก็ ในชาตินี้ก็ได้เลื่อนตำแหน่งได้เป็นที่ยอมรับของหัวหน้า ได้เป็นที่เชิดหน้าชูตาของตระกูลวง นะอันนี้เรียกว่าตมะโชติปริยโน นะ มืดมาสว่างไป แต่บางคน บางคนก็ มาไม่เอ่อมา มาไม่ดีนะแล้วก็ไปไม่ดีอีก คือมามาจากภพภูมิไม่ดี ต้นทุนบุญกุศลเก่าไม่ได้สร้างเหตุด้วยกลับมาเกิดแต่ก็ก็ยังประมาทอยู่ ไม่ทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาไม่ทำคุณงามความดี เกิดเป็นวันก็เรียกว่าอะไรขี้เหล้าเมายาในเรื่องอบายมุขต่างๆพอจะตายหรือจากโลกนี้ไปก็ไปสู่ภพภูมิที่ไม่ดี ที่เรียกว่าทุคติ อันนี้เรียกว่าตมะตโมปริยโน นะ มืดมา มืดไป แต่บางคนก็สร้างเหตุมาดีทั้งสองฝ่ายเลย นะคือมาจากภพภูมิดีสร้างเหตุปัจจัยมาดีในอดีตแล้วเกิดมาก็ไม่ประมาทสร้างคุณงามความดีคิดว่าที่เกิดมาเราได้ดีก็เพราะบุญเก่า ที่เคยทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาไว้ ได้เคยสร้างเหตุดีๆไว้ก็ไม่ประมาททำต่อไปอีก เรียกว่ามาดีไปดี นะโชติโชติปริยโนนะ อันนี้บุคคลในโลกก็มี มีสี่ลักษณะที่พระเจ้าแสดงไว้นะ นะ มืดมามืดไป มืดมาสว่างไป สว่างมามืดไป นะ สว่างไปสว่างมานะทั้งสี่อย่าง นะเราดูเราเราฟังพิจารณาแล้วเราก็อยู่ในประเภทแบบไหนนะ เพราะฉะนั้น การเข้าอยู่จำพรรษา พระท่านก็มีขอบเขตในการอธิษฐานที่ อยู่จำพรรษานะ มีการชี้เขตบอก กฎเกณฑ์อะไรต่างๆในการอยู่จำพรรษา ในเรื่องของพระวินัยส่วนหนึ่ง ในเรื่องของกติกาของคณะสงฆ์ส่วนหนึ่งสำหรับพระนะ พระต้องท่านก็ตั้งใจอยู่แล้วที่อยู่จำพรรษา คราวนี้ช่วงจำพรรษาเนี่ย ญาติโยมมาทำอะไร ก็ถือว่าเรียนตามแบบพระได้นะ คือหมายถึงว่าตั้งสัจจะหรืออธิษฐานสิ่งใดสิ่งหนึ่งในช่วงสามเดือนเนี่ยหรือคุณงามความดี ว่าเราจะทำไม่ขาด เช่นเราอาจจะอธิษฐานอุโบสถนะโยมนี่มารักษาอุโบสถก็มา มาก็ประจำนี่ ตลอดทั้งสามเดือน หรือตั้งใจใส่บาตรสามเดือน หรือจะเป็นโยมผู้ชายก็อาจจะเขาเรียกอะไรงดเหล้าเข้าพรรษานะ งดเหล้านี่คือฮิตมันฮิตกันมานานแล้วนะ ในช่วงพรรษางดสามเดือน ออกพรรษาก็ไปกินต่ออีกเก้าเดือน เนี่ย ถ้างดได้ทั้งออกพรรษาในพรรษาก็ดี นะ อันเนี้ยเรื่องอบายต่างๆถ้าเราทำได้ดีมัน นะต้อง อาจจะจะเอาชนะกิเลสหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เรายังอ่อนแอเนี่ยต้องมีความเด็ดขาดนะ ถ้าเราใจอ่อนแอเนี่ยมันมันไม่เด็ดขาดเนี่ยมัน มันไม่ชนะมันนะต้องจริงจัง สัจจะเป็นสิ่งสำคัญมากเลย เราจะเห็นว่าพระเจ้าก่อนตรัสรู้นะ พระองค์ก็บำเพ็ญเพียรมามาก นะได้ระดับสมาธิได้ฌานมา แต่ก็ยังไม่ได้อริยสัจสี่นะยังไม่เห็นวิปัสสนาญาณนะ พระองค์ก็เลยครั้งสุดท้ายเนี่ยที่มาตั้งสัจจาธิษฐานนะ ว่าครั้งเนี้ยนะจะนั่งเป็นครั้งสุดท้ายเลย แม้เลือดเนื้อจะเหือดแห้งไปจาก ร่างกาย นะจะเหลือหนังหุ้มกระดูก เราก็จะไม่ลุกจากที่นี้ จนกว่าจะได้ตรัสรู้หรือบรรลุธรรมอันวิเศษนะ เนี่ยพระเจ้าเราตั้งสัจจะนะจึงสำเร็จอรหันต์ สำเร็จอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณความเป็นพระเจ้า สัจจะนี่สำคัญนะ ถ้าใครไม่มีสัจจะเนี่ยทำอะไรไม่สำเร็จ และไม่เป็นที่ยอมรับของสังคมนะ นะตั้งสัจจะแล้วพูดอะไรเปล่งวาจาอะไรพวกนี้ต้องทำต้องทำให้ได้ นะ อันนี้สำคัญ สัจจะนะทำอะไรสำเร็จหมดนะ เพราะฉะนั้น โยมก็ลองอธิษฐานดูนะ ก่อนแนะนำโยมทุกปีช่วงเข้าพรรษาเราจะ อธิษฐานอะไรตลอดสามเดือนทำคุณงามความดีถือศีลห้าบริสุทธิ์ศีลแปด หรือจะไม่นินทาใคร ปิดวาจาไม่นินทาใคร นะจะพูดคิดสิ่งดีๆไอ้สิ่งไม่ไอ้สิ่งไม่ดีเราก็ไม่เอา นะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญ อันนี้ก็มี มีเรื่องกล่าวในครั้งพุทธกาล จะพูดถึงเรื่องพระจักขุบาลนะ พระจักขุบาลเนี่ย เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งที่ตาท่านบอด นะ ตาท่านบอดแต่สมเด็จอรหันต์ องค์หนึ่งที่เป็นที่ยอมรับนะ ในครั้งนั้นท่านว่า ท่านเดินทางไป จะหาที่จำพรรษา กับลูกศิษย์ท่านเดินทางไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ จะ หลังจากญาติโยมได้ภาวนาสถานที่จำพรรษาแล้ว ก็พร้อมลูกศิษย์ก็อยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง นะ ก่อนเข้าพรรษาก็ เจ้าครูบาลก็ในฐานะเป็นเป็นอาจารย์เป็นหัวหน้า ก็ถามว่าพระคุณเจ้าจะเอายังไงดีในพรรษานี้ จะอยู่ในอิริยาบถอย่างใด นะ พระที่เป็นลูกศิษย์ก็บอกว่าบอกว่ายืนเดินนั่งนอนปกตินะ พระเจ้าครูบาลก็ บอกว่าเราจะขออยู่ในอิริยาบถสาม คือยืนเดินนั่ง เว้นจากอิริยาบถนอนเสียนะคือถือเนสธินั่นเอง นะถือเนสธิ ตลอดสามเดือนนี้ จะปฏิบัติหวังบรรลุธรรมหวังมรรคผล นะ คราวนี้ พอ ท่านถือปฏิบัติไปเรื่อยๆเข้าถึง สู่เดือนแรกผ่านไป ท่านเป็นโรคเจ็บตานะท่านจักรบาลก็เจ็บตาวิบากกรรมเก่ามาให้ผล เจ็บตาก็ ต้องไปหาหมอลูกศิษย์พาไปหาหมอ หมอเขาก็บอกว่า ยาเนี่ยต้องนอนหยอดถึงจะหายนะนอนหยอดถึงจะหาย ท่านจักรบาลก็รับยามา แล้วก็ยังไม่หายจริงๆหมอเขาเก่งมากแล้วยาเขาก็ดีคือหมอรู้เลยยาเนี่ยพอหยอดตาตาต้องหายแน่นอน นี้ต่อมาก็ไปหาหมออีกเจ็ดวันต่อมา หมอก็นึกฉุกคิดเพราะยานี้ให้กับใครแล้วไม่เคยพลาดคือโรคตาต้องหายเด็ดขาด ก็ถามว่าพระคุณเจ้าได้หยอดยาหรือเปล่า นะท่านไม่พูด นะ หมอก็ตามมาดูที่ที่ที่อยู่ของท่านเลยนะที่กุฏิท่าน ก็เห็นที่อยู่ที่ ของท่านเนี่ย เป็นเฉพาะที่นั่งที่นอนไม่มี นะหมอก็รู้ด้วยความหมายว่า ท่านพระจักรบาลเนี่ยไม่นอน นะ แล้วก็บอกไม่ได้พระคุณเจ้า นะถ้าท่านรักษา รักตัวเองท่านก็ต้องนอนหยอดยา นะนอนหยอดยาเพื่อตาจะได้หายนะ พระจักรบาลก็ถามตัวเองว่า เธอจะยอมเสียสัจจะนะจะเอาธรรมหรือจะเอายอมเสียสัจจะ นะ ก็เลือกเอาว่าไม่นอนนะไม่เชื่อหมอ ภายหลังก็โรคกำเริบหนักขึ้นตาตา ตาก็มองไม่เห็นเลย นะหมอก็ละการรักษาแล้วคือถ้าท่านไม่ฟังคำสั่งหมอก็ เลิกละการรักษา ท่านก็สอนตัวเองว่า ตอนนี้นะหมอก็ไม่รักษาแล้วแล้วเธอเธอจะเอาธรรมหรือเอาอะไรดี ที่เธอตั้งสัจจะไว้ก็ไม่เสียเอาธรรม ท่านจักขุบาลก็เพียรเพียรไปเรื่อย นะจนย่างเข้าสู่กลางพรรษา ตาก็แตกลง คือตาบอดมองไม่เห็นเลย พร้อมสำเร็จอรหันต์นะ สำเร็จอรหันต์พร้อมคือกุศลกับอกุศลส่งผลพร้อมกัน กุศลคือคุณงามความดีสติปัญญาบารมีที่สร้างไว้ทำให้สำเร็จอรหันต์ บรรลุมรรคผลชั้นสูงสุด ส่วนอกุศลคือวิบากกรรมก็เข้ามา ในอดีตชาติท่านจักขุบาลนี่ก็เป็นหมอรักษาโรคโรคตา แล้วพอดีคนที่รักษาโกงโกงค่าใช้จ่ายไม่ให้เงินนะท่านก็เลยแกล้งใส่ยาเขาตาบอดไปเลย เนี่ยวิบากกรรมเก่าในอดีตชาติท่านมาส่งผลทำให้ท่านตาบอด นะคราวนี้พอเช้า วันนั้นลูกศิษย์ก็มาเรียกบิณฑบาตนะพระเถระก็นั่งนิ่งอยู่ ลูกศิษย์เดินเข้าไปกุฏิก็มาพิมามารู้ว่าบัดนี้อาจารย์ของเราได้เสียตาตาบอดไปแล้ว นะ ก็มีความเสียใจ แต่ท่านจักขุบาลเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็ลูกศิษย์ก็ภาวนาบอกว่าพระอาจารย์ไม่ต้องเสียใจ ผมจะบิณฑบาตเลี้ยงเองจะอุปถากท่านเอง นะ แล้วท่านก็ เดินปฏิบัติทำศาสนกิจของท่าน นะมีครั้งหนึ่งพระที่มาจาก ต่าง ต่างพื้นที่ต่างถิ่นเข้ามา ก็เจอพระจักขุบาลเดินจงกรมอยู่ในที่นั้น ในที่ใกล้เดินจงกรมก็เป็นกลางคืนนะนะมีแสงไฟ แต่ท่านก็เดินเหยียบแมลงตายหมดอ่ะ พระที่เดินผ่านมาเป็นปุถุชนไม่รู้แล้วก็เข้าไปฟ้องพระเจ้า พอเจอพระรูปหนึ่งนะ เออไม่รู้ปฏิบัติยังไงเดินไปเดินมาแต่ก็เหยียบแมลง ตายหมดเลย นะไปฟ้องพุทธเจ้าแต่พุทธเจ้าก็ พุทธเจ้าก็ทราบเหตุแล้วล่ะ ว่าพระจักขุบาลเป็นพระอรหันต์และพระเหล่านี้ก็ไม่รู้ ก็เลยบอกว่าลูกของเราอะนะ บอดแต่ตานอกแต่ตาในไม่ได้บอด นะบอดแต่ตานอกหมายถึงว่าท่านบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ นะภายในท่านสว่างไสวไปด้วยธรรมจิตใจท่านแจ่มใสบริสุทธิ์ไม่มีกิเลส แม้ตานอกจะบอดแต่ตาในไม่ได้บอดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็ทำให้ เราได้ทราบว่าทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนคนเราโลกไปมองสิ่งภายนอกไม่ได้ ต้องดูภายในต้องรู้จิตใจ ต้องใช้เวลาการศึกษาจิตใจในบุคคลแต่ละคนต้องใช้เวลา นะรูปภายนอกจะไม่งามแต่ว่าจิตใจเรางามนี่ทางพระพุทธศาสนายกย่อง จิตใจงามด้วยศีลด้วยธรรม นะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีไปอยู่สังคมไหนก็เป็นที่รักที่ระลึกถึงจากไปก็ทำให้ระลึกถึง เพราะฉะนั้น เรื่องจิตใจสำคัญมากนะ เราต้องขัดเกลากิเลสแล้วก็ ทำให้จิตใจเราเกิดศีลสมาธิปัญญาเกิดสิ่งดีๆในจิตใจเรา นะดังเรื่องพระจักขุบาลนะ เอาละวันนี้ก็ นะก็คงจะสมควรแก่เวลานะ ก็ได้ให้ข้อคิดหลายๆอย่างในช่วง วันเข้าพรรษานะเมื่อวานโยมว่าเยอะนะวันนี้ก็ เปลี่ยนไปทำที่นู่นที่นี่เนาะ ช่วงเข้าพรรษานี่ก็ สามเดือนก็ทำบุญทุกวันพระนะ นะโยมที่ยังไม่เคยมาถืออุโบสถก็มาที่ฐานอุโบสถนะ อุโบสถนี่เป็นเป็นศีลที่ ที่มีอานิสงส์มากพุทธเจ้าบอกมหาปโลมหานิสังโสมีอานิสงส์ใหญ่ มีคุณใหญ่นะเพราะเป็นศีลพรหมจรรย์นะศีลพรหมจรรย์ นะศีลอุโบสถเนี่ย นะก็ไม่มีอะไรมากนะมาสวดมนต์ไหว้พระ มามีสัญญาอยู่กับเรื่องบุญกุศลนะนะ อ่าอันเนี้ย เราก็ พอเรามาได้ ทำตรงนี้เราก็ได้บารมีเกิดขึ้น แต่บางคนก็ไม่คุ้นเคยนะบางคนไม่คุ้นเคยการเข้าวัดก็ก็เข้ายากนะ คุ้นเคยกับเรื่องอบายมุขเรื่องต่างๆนะมันต้องฝืนทั้งนั้นนะเรื่องกิเลสมันต้องฝืนฝืนตัวเองหมดแหละไม่มีใครไม่ฝืนบางอย่างที่เรายังไม่เคยชินนะ นะในช่วงพรรษานี่จะอยู่ในฐานะใด ก็ควรจะปฏิบัติตัวให้เคร่งครัดขึ้นนะตั้งใจตั้งสัจจะเอง นะในการทำคุณงามความดีก็ให้เป็นประโยชน์แก่ตนเองและสังคม เอาละนะวันนี้ก็คงสมควรแก่เวลานะ ก็ด้วยอำนาจบุญกุศล ที่เราตั้งใจมาดีแล้วนะในอดีตและในปัจจุบันวันนี้ จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยทั้งหลายเกิดสติปัญญาญาณ รู้แจ้งเห็นจริงในธรรมะของพุทธเจ้ายิ่งขึ้นไป เมื่อบารมีถึงพร้อมแล้วก็ขอสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนา มีความเจริญในทางโลกและทางธรรมตลอดปีและตลอดไป ด้วยเทอญ